ไอ้ยืนเอาไม่ไหวที่บ้านอีก
โอ้ยหมดขึ้นมัดมือแหละ
ค่ะมาต่อนะคะมาต่อกันที่ น้องชื่นนะคะ
เอ๊ะมาเมื่อเลยแล้วโทรหาเธอจน โอ้คือข่าวว่ะ
เนาะ
โทรหาจนเนาะ
โทรหาว่ามีไผอยู่เนาะ
เอามาไหม
เดี๋ยวหลังจากมาใหม่
เรามาไม่ก็ได้
มีหอดแฝดสามมือนั่น
นึกว่าสามอ่ะ
ตัวไหนอีก
ไอ้
โมเมโมเมโมเมไม่ใช่เมษา
ก็ไม่จ้าแหละ
ตอนนี้ไปอยู่กับน้องชื่นแล้วนะคะถูกใจชื่นมากเลย อ๋อ เราปล่อยเลยนะคะปล่อยพี่ขวัญอยู่กับชื่นเลยนะคะ ขอให้ขึ้นชื่นเด้อนะอ๋อชื่นชอบมากเลยค่ะ
เขามีแล้ว
คอยดูจะสนใจชื่นหรือเปล่านะคะ
ไม่สนใจ
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังกินหญ้าอยู่
สายธรรมะนะ
<laughs> แถวนั้นสายธรรมะ เดี๋ยวให้
สายอื่นนะ
ต้องเปิดจะโค้งแล้วนะ
ให้พี่ขวัญเขาอันนี้ก่อนนะคะ
ดักรู้เลยดักเลย
ดักถูแล้ว
ชื่นมันเลยดี ชื่อนะครับใช้วิชารักกูหลงกูรักกูหลงกู
โอ้นพี่ขวัญขี้ใส่เลย <laughs> ฮะขี้ใส่ดังเลย
โอ้ขี่ไปกันด้วยวะ ป้าขี่ใส่หนาด้วยวะ
<laughs>
อ้าวพี่ขวัญอยากเล่นทราย พี่ทรายพี่ขวัญเล่นด้วย
ไม่สนใจชื่นนะไปเล่นทรายนะคะ
เล่นทรายสวยเลยว่ะ
ชื่นยังจกเขาอยู่นะคะนน
ทรายครับ
มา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 เออ มามา มา มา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 
สนใจสาวหน่อยสนใจสาวหน่อย
สร้างแม่ห้องได้ไดหูจักบ่อยาก
เฮ้ยบ่ขึ้นเลยมันหยาดนะ
มีท่านี้เป็นมากเลยทางที่นี้ นาก็ แบบเดียวกันมันบอกกับลุงเสก
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือน
เจ้าเหมือน่
หนุ มเสกมันจะออก
เด็กงาบานครับ
กว้างกว่านี้ อันนี้มันแคบนะคะ
นี่งาแคบครับ
เอาดูนะคะจกแล้วจกแล้ว
แต่ว่าไอ้แซมนี่ก็บ่ได้คือพรบ่
งาบอกคือกัน งา
จกแล้ว
จกแล้วนะคะจกแล้วจกแล้ว
ที่แห้งยาวเลยว่าชื่นใจว่า
มาแซงมากันมามามา เดินมามา
แต่ที่มัน
มามาบน
เสร็จชื่นแน่โอ้โหชื่นไม่ห่างจาก พี่ขวัญเลยนะคะ
มาแห้งคนผู้บ่าว
ก็เคลียร์กันก็เคลียร์กัน
นี่แหละมันสิขึ้นอยู่เลยแต่มันบ่หก
แมนมันสิขึ้นแล้ว
โอ้ยมัน ไอ้ขาที่หาออกมาแล้วเนาะ
หก
อ่ะ
หรือว่าเด็กเกินบ่
เด็กเกินก็ไม่สนนะคะ
ท่านใดเขาจะว่าพูด อ่ะไปดูผมนี่เรา คนติดตามช่องพายบัวบานก็เล่นไปแล้วนะครับ ดูแล้ววันนี้พี่ขวัญน่าจะมา survey เฉย
เซอร์เวย์ดูก่อนนะคะ
น่าจะไม่มีเหตุการณ์
ขึ้นเองเลยชื่นโอ้โหชื่น ดูนะคะ
อะไรเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่โดนด่าเขา
ยัง
จะต้องให้เขาพ่อเขาไปซอยดิ
ต้องพ่อไปช่วยคุมนะคะ ขวัญเมืองไม่กล้า
คนเดียวไม่กล้า
พี่ขวัญไม่กินเด็กนะต้องรอดูนะเดี๋ยวคุณพ่อไปช่วย เดี๋ยวคุณพ่อจะไปช่วยงานนะคะ ลูกชายไม่เป็นงาน
มีก็ของละ
มาชื่นไม่ร้องนะคะชื่นไม่ร้องเหมือนคุณยาย อ๋อพี่ขวัญไปช่วยลากรถตะเลินหน่อยรถไม่ติด <laughs> เดี๋ยวนะคะพี่ขวัญเล่นกับน้องชื่นก่อนนะคะ
โอ้ยไม่ใช่เลย โอ้ยธรรมดาเราประตูนี่
ชื่นใจเอาพี่ขวัญหน่อยลูกโอ้ยชื่นอ่อยอยู่นะคะแต่พี่ขวัญรู้สึกจะไม่สนใจน้องเลยนะคะ พ่อไปช่วยแล้วนะคะ แต่ก็ไม่สนอยู่ดีอีก โอ้ สงสัยขวัญจะกลัว อ๋อโดนข้อหาพรากผู้เยาว์นะ เอาละฮะเอา โอ้จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว ชื่นอยู่นิ่งๆชื่น
ไม่นิ่งไง
ชื่นก็หมุนนะคะดู
ยกคุย ลื่นนั่น
พี่ขวัญเราเริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วแต่ชื่นก็ยังเดินวนอยู่นะคะ เอา อ้าวหันตูดแล้วค่ะหันตูดแล้ว โอ้โอ้ เป็นงานอยู่นะคะเป็นงานอยู่นะคะ
เขาซื่อๆมึง
เก่งๆกูนะพ่อ เอาดีเลยตัวนี้ ว่ามันซึ่ง ตัวหอยโคตรยามันหักเอวลูกตาเขา
<laughs> มันบ่ทันได้เป็นงานเนาะยัน ขาที่ห้าไม่มีแรงนะคะ
เพราะว่าย่านไป ขึ้นไปเลยหักเอวลูกตาเขาย่างอีกละ เอวลั่นปัดลั่นปัด
โอ้ขวัญหมดอารมณ์เลยนะคะนน
อันนี้คุณพ่อห้ามนะครับ
โอ้คุณพ่อห้ามไว้ใช่ไหมเมื่อกี้ เพราะอะไรคะ
ไม่เพราะว่าดูเขาตัวเล็กเกินนะครับ
ดูตัวดูชื่นตัวเล็กเกินนะคะ พ่อเลยห้ามพี่ขวัญลงมานะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเป็นอะไรมานะครับเจ้าของก็ยังไม่อนุญาตนะครับ
ถ้าชื่นท้องมีหา อ๋อเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่เนาะ
ครับเราไปเดี๋ยวถ้าช้างเป็นอะไรมานะครับ
อืม
มันจะมีการคุยกันมันจะยุ่งนะครับ
อืม
บางครั้งก็อุบัติเหตุก็ได้ทุกเวลานะครับ
เพราะว่าชื่นเขายังตัวเล็กด้วยนะคะยังเด็กดู
ถ้า เป็นอะไรมา
อาจจะรับน้ำหนักไม่เหมือนกับตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ อันตรายครับอันตราย กลัวเอวหักนะครับ
เอาเขามาให้รอบที่สองมึงลง
พักเล่นกันก่อน
อีก 10 ปีใช่ค่ะให้น้องชื่นตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
ครับ
เป็นยังไง
ดู
เราอยากเนี่ยหรอวะ
พาไปหาเจ๊ฮ่า <laughs> ไปหาเจ๊หน่อยพี่เล็กเขาว่า พี่ขันงูไม่ออกเริ่มจะออกแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ
ขยับเข้าไปคืนแล้วครับเมื่อกี้
เจ๊ไพร้องเรียกแล้วเจ๊ไพขนองแล้วนะ
นี่ก็เอวหวานเหมือนกันนะครับเอวหวาน
อืม
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เอวมันลั่น นี่คือเข้ามาทำความรู้จักกันเฉยๆนะครับ
สร้างความคุ้นเคยกันก่อนนะคะ ต่อไปอนาคตไม่แน่นะคะให้ชื่นใจโตกว่านี้ก่อนนะคะ ชื่นติดใจพี่ขวัญติดใจแน่นอนค่ะดู อยู่ไม่ห่างเลยนะคะ
ทั้งไงทั้งยาว
<laughs> เจ๊ไพเห็นเด็ก เจ๊บอกมีแหงอ๋อ หายายเอมี่ทีค่ะเมื่อกี้ไปหามาแล้วนะคะ
ยายร้องลั่นเลยครับ
ไลฟ์ก่อนหน้านี้แต่ยายร้องเสียงดัง ขวัญเมืองเรา ตกใจหนีเลยนะคะ อ่ะพามา
ไม่ต้องให้ยินยอมนะ
ชื่นเคยมีสามีแล้วโอ้ชื่น ไปจกอะไรเขาไปกินนมเขาหรือเปล่าเนาะ นู่น โอ้ย เสียงชื่นนะคะนั่นชื่นจะไปดูดนมพี่ขวัญ นู่น อุ้ย <laughs>
มันอ่อนผู้ชายดีนะไอ้
อืม
คันยูนี่ได้คุ้มถึงกันเป็นมือได้นี่ ถ้าอยู่นี่นะครับได้ทั้งวันแน่นอนครับ
เจ๊ปากกินนมกับชื่นมีจะดูดนมขวัญด้วย
แต่มันขึ้นได้ยุ่น
ขึ้นอยู่
ต้องรับอนุญาตนะ เพราะว่า
แม่เจ้าของเขาบ่อยู่เนาะ
อืม
ท่านเฮ็ดไปเกิน
แมนอยู่
เป็นยังเป็นยังอ่ะ
ตัวปูนี่เล็บ16บ่
หาออกไปหาเจ๊อีกหน่อยเจ้าสักรอบหนึ่ง
ลองเอาเขามาเบิ่งมันอ่ะ มา ผมเคยกับมันเบิ่งจัก
เสือกำลังจะมาครับโอ้โห เสือดุ
แต่ของน้องเนี่ยนั่น ซ้ำนี้เองมันให้ขึ้น ก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ แต่เจ้าของมันให้ขึ้นเนาะมันหาวอยู่
ก็เจ้าของเขาอยู่เนาะอันนี้เจ้าของไปอยู่เนาะยัน
หรือก็บ่กล้าคือว่า
เอามาทุกวันเลยนะคะฝึกไว้เอา
ต่างมันบ่ค่อยได้รู้ต่างมันเนี่ย
ลำปางยังไม่แน่ใจนะคะยังไม่การันตีนะคะ อ่ะขวัญ จะออกจากคอกหรือเปล่านะคะ ไม่ยอมออกหรือเปล่า คุณพ่อเรียกแล้วต้องออกนะคะ ชื่นจะยอมหรือเปล่าชื่น
ตาตะนุ่มสีกหน่อยเดี๋ยวเบิ่งก็ว่ามันเป็นว่าไอ้นั่นไอ้เซมสั้นไหม
โอ้ย ชื่นจะจับขาไว้อ๋อ
ว่าแต่เซมสั้น
แซมสันง่ามันเปิดกว่านี้
เออ เบิ่งแต่ในคลิปในนี่ว่าแต่
โอ้ยชื่นไม่ยอมไม่อยากให้พี่ขวัญออกไปดู พ่อเสกได้ลูกประมาณ10 กว่าเชือกนะคะ
เจ้าดูแลทั้งสามตัวเลยบ่น่ะ ทั้งไอ้เสกไอ้เซมสั้นพวกนี้หมดเลยบ่
บออาเสกพอมันดู
อ๋อ
กินเลยกินยากันเลย
กินแต่ใบนี่แหละบ่กินเหล้า
อ๋อมันก็กินที่แรกมันก็กินอ่ะ
เออ มาย่าอยู่เที่ยวๆเร็วทำกุ้งช่วยให้หน่อยจัง แต่มีผลงานที่ได้รางวัลไหน
คุณตาอยากให้มาหาเจเอมมี่อีกนะคะ เพื่อจะได้สร้างความคุ้นเคย โอ้ยายเอมมี่ <laughs> มาหาผู้สาวอีก เมื่อกี้หาสาววัยทีนแล้ว คุณตาอยากได้ให้คุณยายเอมมี่มีลูกกับเขานะ เจมี่กลัวผู้บ่าวนะคะ เอาหญ้าไปล่อยาย <laughs> ยายไม่สนใจหญ้านะคะ กลัวอย่างเดียว
จังไดย่าน
มันต้องมาเจียนจริงๆเลย
นะพอได้นะ
จริงๆนี่อาดูนี่ตัวก็ไม่
เอาโตโต้แม่ดู สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมอยู่นะคะ
เขาเลยไปงานสร้าง
คันว่ารุ่นนี้คันว่าทับนี่อาจสิติดได้เลยแล้ว
แต่มันโยมให้ผม
เออยอมเขาก็อันนั้นแล้ว ตอนนี้หน่อยเนี่ยปลุกขาหลังไว้ตัว แม่อ่านั่น เห็นเด็กแก๊งจะไปเที่ยวไหนอีกอะ ตอนนี้ซีโอเสือมาแล้วนะคะ อ๋อ ตอนนี้ขวัญเมืองยังกินหญ้าอยู่นะคะ <laughs> เจ๊กลัวหนุนจะขี้อีกแล้วหรือเปล่าหนุน พอเสือมาแล้วนะคะ ได้ชื่นนั่นสิยื่นให้แล้วชื่น เขายันเอวสั่งเขาหักพุ่นนะ
บ่หักเนาะ ต่างแต่ว่าเป็นเจ้าของเพิ่นพร้อม
แม่นขันเจ้าของเพิ่นอยู่กับใครเนาะ
เฮาก็เลยแบบ คือว่าล่ะ
คือว่าล่ะมันบ่
เจ้าของอยู่ว่าพร้อมให้ขึ้นก็เออ
เออชื่นใจนอกใจพี่เดือนนี่ <laughs> ชื่นไปหน้าทับได้แล้วค่ะหน่วยก้านดีน่าใช่ค่ะปีหน้าอาจจะตัวใหญ่ตัวสูงกว่านี้ ตอนนี้ยังเรียบร้อยอยู่นะคะ ยังโยกนะคะ ไม่ยอมหันมากินหญ้ากับ ขวัญเมืองเลยนะคะ ขวัญเอ้ยเมื่อไหร่จะไปอีกนี่ ยังกินไม่สนใจนะคะนี่หอบหญ้ามากินเฉย เอาหญ้ามาฝากสาวสาวก็ไม่กิน พอเสือรีบมานะคะ ไม่ทันนะคะ ลูกสาวเมื่อกี้ ที่ขวัญต้องลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อเล็กห้ามไว้ก่อนนะคะ เจเอมมี่ยังอาจจะยังไม่เคยนะคะ ยังไม่เคยผ่านงานก็ต้องกลัว ช้างงานะคะ ยังไม่ลุยค่ะตอนนี้ยังกินยังห่วงกินอยู่นะคะ คุณพ่อยังไม่มาสั่งงานนะคะ ช้างตัวผู้ที่ทับตัวเมียนะคะ ก็ จะเลี้ยงยากกว่าเดิมนะคะ เพราะเขาจะต้องหวงตัวเมียนะคะ พี่ขวัญขอเติมพลังก่อนนะคะเมื่อกี้ ไปขึ้นชื่นมาแล้วนะคะ คุณพ่อห้ามนะคะ เอาพักเขาอีกนะวะ FC เชียร์มากเลยนะคะ ขวัญนี้ต้องให้คุณพ่อพาเข้านะคะถ้างั้น ไม่กล้านะคะ ยังไม่เป็นงานนะคะ ไม่เหมือนบัวบานนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ จัดให้ยายน้อยสักดอก คุณตาก็ เจ้าของ โอ้ ห่วงกินอยู่ค่ะ โอ้ยผู้บ่าวนี่ เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน ขวัญชอบสาวอ้อ <laughs> ยายก็ตื่นเต้นนะคะ อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะคะนุ่น หันไปหันมา ควานเล็กนะคะ ควานเล็ก 37 ย่าง 38 นะคะ ส่วนขวัญเมืองเราอายุ 17 ปีนะคะ เดี๋ยวมาเกาะจับมันไว้นะพ่อใหญ่
เอาผูกเง่าผุนเนาะ
เออ
สีไปล็อกไอ้สูสัตว์ เอายิง
คุณตาไม่กล้ามาจับ
ยิง
เจ้าจับเจ้ามาเกาะยายไว้
โอ้อยู่แต่ว่า ไอ้ยันเนาะสร้างผูกกันเนาะ
บ่มันว่านั่นดอก มาเขาอยู่ นี่จับข้างหน้ามันเอาตะโขมาเกาะ
ไอ้เจ้านั้นเขาห้องกระยานโอ้ยเนาะ
คุณยายร้องขวัญเราก็ลงเลยนะคะ
ขึ้นรถยางยาน
เอาไปเกาะข้างหน้ามันไว้เพิ่น ยายน่าจะกลัวนะคะยายน่าจะไม่ใช่คืนนั่นนะคะอย่างนี้ เออให้คุณตาเกาะไว้
เฮ้ย เอานิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง
เกาะก็ไม่อยู่นะคะคุณยาย กลัว <laughs>
เอา
เอามาความสร้างความคุ้นเคยนะคะวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อจะได้ให้คุณยายไม่กลัวช้างงาช้างตัวผู้นะคะ ขนาดแม่น้องธันวาอายุมากแล้วก็ยังมีลูกนะคะ
เอา เอานิ่งนิ่งเออนิ่ง
ใจเย็นๆยาย
นิ่งนิ่งนิ่ง เอานิ่ง โอ้ไปอยู่ ไปกันเยอะบาทนึงนะครับไอ้คนเมือง
ลุ้นกันนะครับลุ้นนะครับ
ได้ลงแล้วมันดี
กันว่าจับยายอยู่ซื่อๆได้นี่คือสิอันนั้นอยู่นี่มีสิทธิ์อยู่
อ๋อ
ถ้าได้ลูกออกมาน่าจะออกมาสวยนะคะนี่ทั้งสวยทั้งหล่อนะคะเพราะคุณยายสวยนะคะ
เอา
ผู้เบาก็ย่านเลย
พลาดกุญแจเอาขึ้นวัน
ขอนก็ห่วงกิน
ต้องลอกปอกแล้วแบบนี้
แมน แล้วก็สูสันก็นี่เนาะ
เออดูสัน เราไม่อุ้นก็ติดตาม
สรุปแล้วไม่ได้นะคะ คุณยายผู้บ่าวมาแวะเวียนตลอดนะคะลุ้นอยากให้เอมี่ใช่ค่ะทุกคนลุ้นนะคะ อืม <chuckles> ชื่นใจก็ยังวนอยู่นะคะมีหน้าออกไปเลยนะคะพี่ขวัญนี่ คุณยายนี่ต้องใช้วิธีล็อกนะคะถ้างั้นน่าจะขึ้นไม่ได้นะคะ อืม
จับปอกมัน
ต้องหาวิธีล็อกหรือไม่เข้าซองนะคะ แล้วก็ต้องใช้ตัวผู้ที่ชำนาญการหน่อย อย่างมือใหม่อาจจะ ไม่ได้นะคะ
ให้ได้ลูกจะดูไป
บอ ท่านได้เคยทับเลย ใช่ค่ะคุณยายเข้าซองคงจะได้นะคะ ยายเพราะว่าไม่เคยนะคะแล้วก็ความที่กลัว ช้างตัวผู้มาก จะไม่อยู่นิ่งบางทีตัวผู้ขึ้นได้แล้วอาจจะขยับตัวผู้อาจจะตกลงมาได้นะคะ <chuckles> ต้องลองพ่อเสกโอ้โห ท่านได้เคยทับบ่พ่อใหญ่เนี่ย ยังไม่เคยทับนะคะ คุณยายเอมี่นะคะไม่เหมือนเจ๊ไพบูลย์นะคะเจ๊ไพบูลย์ทับหลายครั้ง ค่ะยังไงเราก็ฝากโครงการสร้างบ้านให้น้องๆด้วยนะคะ โครงการสร้างบ้านให้น้องบุญส่ง น้องธันวาน้องน้ำอ้อยนะคะ ยังไงก็ติดต่อมานะคะใครจะร่วมคะแนนกับเรานะคะ ในไลฟ์นี้ก็ ขอยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกดแชร์กด Subscribe ในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ